ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เรามาถึงวันจันทร์ ในสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ บทอ่าน อย่างที่ได้พูดให้พี่น้องฟังแล้วว่าเป็นบทที่เลือกมาจากพระคัมภีร์เดิมที่พูดถึงองค์พระเยซูเจ้าในบั้นปลายชีวิตของพระองค์ และในพระคัมภีร์ใหม่นั้น ก็พูดถึงการที่พระเยซูเจ้าไปเสด็จไปที่บ้านเบธานีตำบลที่อยู่ของลาซารัสซึ่งพระองค์ทรงทำให้กลับคืนชีพจากผู้ตาย ผู้คนที่นั่นจัดงานเลี้ยงเป็นเกียรติแด่พระองค์ มาราธาคอยรับใช้ขณะที่ลาซารัสเป็นคนหนึ่งที่ร่วมโต๊ะกับพระองค์ด้วย มารีใช้น้ำหอมสมุนไพรบริสุทธิ์ราคาแพงหนึ่งหนักหนึ่งปอนด์มาชโลมพระบาทของพระเยซูเจ้า และใช้ ผม เช็ดพระบาทเช็ดเท้าของพระเยซูเจ้า กลิ่นน้ำมันหอมอบอวลไปทั่วบ้าน ยูดาสอิสคาริโอตศิษย์คนหนึ่งที่จะทรยศต่อพระเยซูเจ้าพูดว่า ทำไมไม่เอาน้ำหอมนี้ไปขายราคาสามร้อยเหรียญแล้วนำเงินไปแจกจ่ายให้แก่คนยากจนเล่า ที่เขาพูดเช่นนี้ไม่ใช่เพราะเขาห่วงใยคนจน แต่เพราะเขาเป็นขโมย เขาเป็นผู้ที่ถือถุงเงินและยักยอกเงินในถุงนั้น พระเยซูเจ้าตรัสว่าช่างเถิดปล่อยให้นางเก็บน้ำหอมนี้ไว้สำหรับวันฝังศพของเรา คนยากจนนั้น อยู่กับท่านทั้งหลายเสมอไปแต่เราไม่อาจจะอยู่กับท่านตลอดไป เราเห็น ยูดาส แสดงอาการ ว่ามีความ รักต่อคนจน แต่ เบื้องหลังของการที่เขาพูดอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เลย เขาไม่ได้เขาไม่ได้เป็นคนที่รักคนจนแต่เขาจะเอาเปรียบ แม้กระทั่งพรรคพวก สานุศิษย์ด้วยกันเอาเปรียบพระเยซูเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นการที่เขาบอกว่าให้เก็บน้ำหอมไว้ สำหรับ เอาไปขายได้ราคาเยอะๆแล้วแยกแจกจ่ายคนจนเนี่ยเขาไม่มีทางทำได้หรอกครับ ในขณะนี้เมื่อพระเยซูเจ้า รู้เรื่องทั้งหมด พระเยซูเจ้าก็ไม่ได้แสดงอาการออกเห็นไหมครับพี่น้อง และพระองค์ก็เพียงแต่พูด ให้ผ่านไปว่าเอาละน้ำหอมนี่ก็ มันก็มีคุณค่าสำหรับการฉลมศพ แต่ว่า คนจนนั้นน่ะ มันก็มีอยู่ตลอดไป ถ้าจะรักคนจนนี่รักได้ทุกวัน แล้วก็รักได้ทุกแห่งที่เราอยู่ เพราะเราจะมีคนจนอยู่ตลอด ถ้าสมมุติว่า พระเยซูเจ้ามาในช่วงนี้ มาหาเรา เราก็จะพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดที่จะต้อนรับพระองค์ เราจะไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำหอม เราคงจะไม่มีอะไรที่จะมาบอกกับพระองค์ว่าลูก ขอต้อนรับพระองค์ด้วยของที่มีคุณค่า เพราะสิ่งที่พระองค์ปรารถนานั้นคงไม่ใช่น้ำหอมพี่น้อง แต่เป็นน้ำใจ น้ำใจที่บริสุทธิ์ผุดผ่อง เป็นน้ำใสใจจริง เป็น ความ สัมพันธ์ที่แนบแน่น ที่เราไม่ทิ้งพระองค์แม้จะอยู่ในสถานการณ์ใดๆในชีวิตก็ตาม เราไม่เดินหนีห่างจากพระองค์เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ภายนอก เพราะเราก็ได้ยินอยู่ว่าการติดตามพระเยซูเจ้านั้น ก็เป็นการเสี่ยง ที่หลายครั้ง เพื่อเห็นแก่ประโยชน์ภายนอกเราจะต้องทิ้งพระเยซูเจ้าไป เราคงไม่ต้องการเป็นอย่างนั้น การที่ พระเยซูเจ้าต้องการมากที่สุดนั้นไม่ใช่น้ำหอม ไม่ใช่คำพูดที่ลอยๆว่าเรารักพระองค์ แต่การที่ เราจะเห็นพระองค์ในคนยากจน แล้วก็ ช่วยเหลือเขาสุดความสามารถ วันนี้ช่วยได้นิดหน่อย ก็ให้ช่วย พรุ่งนี้มากกว่า ก็ให้ทำ หรือว่าอาจจะน้อยกว่าก็ไม่สำคัญ สำคัญคือ การที่ เราจะมองเห็นพระองค์ในตัวของคนที่กำลังทนทุกข์ทรมาน แล้วก็ เราไม่ใจดำที่จะบอกว่าธุระไม่ใช่ หรือไล่เขาออกไป หรือบอกว่ารำคาญเหลือเกินคนนี้ ให้เจ้าหน้าที่ จัดการซะคงไม่ใช่อย่างนั้น เอาละครับในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงที่พวกเรา กำลัง ติดตามพระเยซูเจ้าอย่างใกล้ชิด ขอให้เราดูตัวอย่างของพระเยซูเจ้าและเราปฏิบัติตามนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์